สินค้าจากประเทศจีนเนี่ยที่ส่งมาตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
อ่าอ่า อ่า
นะหลายโรงงานเริ่ม lay off แล้ว
ใช่
สินค้าพวกนี้ เขาทำเป็น mass
อืม
แล้วก็ใช้เครื่องจักรที่มัน drive ด้วย AI
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการของไทยเนี่ย
อืม
มันมีอยู่2 option
ครับ
option หนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือ
เลิกเลิก
ปิดแล้วก็ lay off คน
เออ
option 2ก็คือตามเอาเครื่องจักรมาซื้อเครื่องจักรมาซื้อ AI มา เมื่อซื้อมาก็ต้อง lay off คนอยู่ดี
นั่นน่ะสิ
นะฮะเพราะว่าไม่ต้องการใช้แรงงานคนละเพราะไม่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
option ไหนก็ตามเนี่ยคนก็จะตกงานไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่ไง
นะฮะเพราะฉะนั้นมันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ว่าอนาคตเนี่ยนะฮะมนุษย์เนี่ย
อืม อืม อืม
ก็จะ ผมไม่ใช้คำว่าตกงานผมว่าไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงาน
แต่มีกินหรือเปล่าล่ะ
อันนี้คือประเด็นที่เขาคุยกัน
อ่า
นะถ้าไม่ต้องทำงานแล้วเอาเงินที่ไหนมากิน
ใช่
นะก็ต้องมามองว่าแล้วใครได้ผลพวงจาก AI
เออ
คนนั้นก็ต้องมาจ่าย
ครับ
นะเขาเรียกว่า UBI ก็คือ Universal Basic Income
UBI Universal Base อ่า
นะเบี้ยประทังชีพทั่วหน้า
อ่า
ก็คือจ่ายให้ทุกคนในระดับที่เขาอยู่กินได้
อืม อืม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 
นะฮะแต่ทีนี้ประเทศที่เขาจ่ายได้เนี่ยเขาต้องมีประโยชน์มีอะไรมีรายได้จาก AI
ภาษี
นะฮะ ประเทศที่ไม่มีรายได้จาก AI แล้วโรงงานปิดไปค่อยๆปิดไปเนี่ยเขาจะหาเงินมาจากไหน
นั่นสิ
นะ
นั่นสิอืม
มันก็ไปถึงจุดหนึ่งที่ว่าประเทศที่
อืม
ผมใช้คำว่า AI rich นะคือประเทศที่ร่ำรวยทาง
อ่าฮะ
AI เนี่ยนะมีความก้าวหน้ากว่า
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เขาผลิตสินค้ามา
อืม
จำนวนมากเขาต้องการขาย เขาก็ต้องเอาเงินมาให้ ประเทศที่ ไม่มีเงินเพื่อซื้อสินค้าเขา
อันนี้ยากไหมค่อนข้างยากนะ
มันจะมีผลตามมานะก็คือ ประเทศที่จะร่ำรวยทาง AI เนี่ยมันก็มีไม่กี่ประเทศหรอก
ใช่
เราพูดถึงจีนถึงอเมริกายุโรปบางประเทศเนี่ยนะ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกลุ่มของมัน
อืมอืม
แล้วก็ มันก็จะพาไปสู่ถึงจุดหนึ่งที่ว่าประเทศส่วนใหญ่ก็จะพึ่งกลุ่มประเทศเล็กๆกลุ่มจำนวนเล็กนะจำนวนน้อย
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ความเป็นอธิปไตยมันจะค่อยๆหายไป
ใช่ความอธิปไตยทางด้านเศรษฐกิจจะหายไป
นะ ใช่เพราะว่าถ้ารัฐไม่สามารถดูแลประชาชนตัวเอง
อืม
รับเงินจากประเทศอื่นมาเพื่อดูแลเนี่ยนะ
อืมอืม
เราไม่ได้พูดถึงเป็นครั้งคราวอันนี้เราพูดถึง
ตลอดไปเลยนะเออ
ตลอดไปเลยครับใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นอธิปไตยเนี่ยมันจะค่อยๆเลือนลางไป
ใช่
แล้วเขาก็พูดบอกว่า มันอาจจะนำไปสู่
อืม
สถานการณ์ที่เขาเรียกว่ายูโทเปีย
ยูโทเปีย
คือโลกในอุดมคติที่ไม่ต้องมีพรมแดน นะทุกคนอยู่ได้ มีคำหนึ่งคือ neo colonization
อ่ามันคนละเรื่องอะไรนะยูโทเปียนี่คืออุดมคติแบบทุกคนรักใคร่กันสามัคคีกัน
นะฮะ ครับครับ ใช่ครับ ก็คือทุกคน คนที่มีใจดีแบ่งให้คนอื่น
อ่าอ่า
นะฮะแต่ทีนี้อย่างที่
แต่อีกแบบนึงคือ neo colonial
colonization
colonization
ครับก็คือการไปปกครองประเทศอื่นโดยที่
อ่า
ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ให้เขา
อ่าอ่า
นะฮะ
อ่า
แล้วอีกอันหนึ่งที่คนพูดกันก็คือ สุดท้ายแล้วทุกคนก็เท่ากัน
ครับ
คือถ้าประเทศที่เขาไม่ร่ำรวยทาง
อืม
AI เนี่ยนะฮะ
อืม
เขาได้รับเบี้ยยังชีพมา
ครับ
มันก็พอกินพออยู่นะ
ใช่ใช่
มันก็ไม่มีคนรวยมากอะไรมาก คนรวยมี
อืมอืม
asset อยู่แล้วก็อาจจะถูก
อืม
ปั่นไปบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในสถานะที่เท่ากัน
อืมอืม ใช่
ประเด็นคือ ทุกวันนี้ทุกคนต้องการ
อืม
เลื่อนขยับฐานะทางสังคม เรียกว่า
ถูกต้อง
social mobility
ถูกต้อง
จุดนั้นนี่มันจะหายไปแล้ว
ไม่มีไม่ต้อง mobile แล้วไม่ต้อง mobility <laughs> ไม่ต้องขึ้นอยู่ที่นิ่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้องละใครอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแล้ว นะฮะ
ซึ่งมันก็ไม่ถูกกับความเป็นมนุษย์
ไม่ถูกคือความหมายในชีวิตมันจะเปลี่ยนไปหมด
มันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
นะฮะอันนี้คือผลระยะยาว
โอ้
นะฮะแล้วมันจะ
ยังโชคดีว่ารุ่นอาจารย์กับรุ่นผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าถึงตอนนั้นเราไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่แน่นะ อีก5 ปี10 ปีนี่มัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะ คือมองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเหมือนกับคอมมิวนิสต์ไปนะเพราะทุกคนเท่าๆกัน
เผลอๆคาร์ล มาร์กซ์เป็นคนพูดถูกต้องที่สุดใช่ไหมคาดการณ์ไม่ถูกต้องที่สุดใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับครับ
อืมอืม
นะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนกลัว
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็นึกว่ามันคงไม่มา มันคงมาไม่ถึงอะนะ แต่เราก็ไม่รู้
แต่ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วควรจะต้องเป็นบทสนทนาในประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
มันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่อย่างน้อยสุดไอ้ scenario ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้รัฐบาลเอกชนประชาชนเนี่ยจะได้ปรับตัวถูก
ต้องร่วมมือกัน
มันมาเราก็จะได้พร้อมมันไม่มาเราก็ไม่เสียหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เออ